สวัสดีครับ อยู่กับ TGG นะครับ วันนี้มาแกะกล่องรีวิวปืนของเล่นกันเหมือนเดิมนะครับ เราแกะกล่องรีวิวปืนมาอะไรมาใหม่ๆ มารีวิวกันรัวๆนะครับ เป็นแนวทางให้กับผู้หาข้อมูลนะ อันนี้ HD 720 นะครับ HD ก็คือฮุนไตนั่นแหละนะครับ กล่องฮุนไตเขาก็เนี่ย HD มีอยู่ยี่ห้อเดียวแหละนะครับผม เปิดเลยนะครับผมฮุนไตเขาก็จะเป็นเกรดเริ่มต้นนะครับ เคยพูดไปหลายทีแล้วนะครับว่าเป็นเกรดเริ่มต้นราคาดีนะครับผมแต่คุณภาพดีเกินราคานะ คือถ้าฮุนไตเขาทำปืนขนาด 2-3 พันบาทอะผมว่ามันต้องดีมากแน่ๆเลย <laughs> แต่เขาไม่ทำไงเขาทำแต่แบบพวกเกรดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้เขาทำปืน high-end สักรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะวันนี้เราอยู่กับเวกเตอร์นะครับผมแกะออกมาเจอกับตัวปืนก่อนหูยสวยมากเลยว่ะ หูยสวยมากเลยว่ะ <laughs> เจอเนื้อจริงสวยมากนะครับอ่ะเอาของมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับทีละอย่างจึ๊บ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 เก็บกล่องดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้นะครับเวกเตอร์นะครับผมวัสดุก่อนเลยอยากให้ดูวัสดุมากนะครับ ตรงเนี้ยพลาสติกนะครับ receiver พลาสติก แต่พันท้ายเนี่ยไนลอนเลย ไนลอนแบบโคตรดี นะครับ <laughs> ดีเวอร์นะครับ อยากให้จับเองนะครับ ไม่จับเองมันไม่รู้หรอกนะครับ <laughs> ทำไมพันท้ายโคตรดีเลยวะ <laughs> นะครับแล้วก็ magazine นะครับ magazine ตัวนี้เอ๊ะ magazine คุ้นๆว่ะเดี๋ยวนะไหนคุ้นๆมาดูดินะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ magazine นะครับใช้ตัวเดียวกับ ARP9 ของคลิปที่แล้วได้นี่นะครับผม คือมันเป็นลายเดียวกันอะเป็น line up เดียวกันนะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับผมใครมี ARP9 ตัวนั้นอยู่แล้วเนี่ย ก็เอามาใช้เล่นกันได้เลยสนุกเลยนะครับอ่ะดูอย่างอื่นนะครับแว่นเหมือนเดิมนะครับ ได้กระสุนแถมนะครับ ได้แบตเตอรี่ใส่พันท้ายไอใส่ที่ไอ pistol grip เหมือนเดิมนะครับ dot เหมือนเดิมนะครับ ดึงออกมาดูนะครับ นี่มีแสงนะครับ มีแสงนะครับอ่ะก็ใส่เข้าไป อันนี้เขาอย่างนี้มาแล้วเนี่ย มันจะใส่ยังไงวะ มันมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ย เพราะว่าไม่รู้ใส่ครอบไปอย่างนี้ได้ป่ะเอาได้อยู่โอเคนะครับ ก็ครอบไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้โอเคนะครับ แต่คือ ปืนมันไม่1 ต่อ 1นะทุกคน dot มัน1 ต่อ 1แต่ตัวปืนไม่1 ต่อ 1มันก็จะเทอะทะนิดนึงดูดิ <laughs> ตัวปืนเล็กมากนะครับผม เดี๋ยวให้ดูขนาด1เป็นยังไงนะครับ นี่คือเวกเตอร์ขนาด1นะครับ ดูดิ <laughs> ดูดิ อันนี้1นะ อันนี้ดูดิ จิ๋วเลย <laughs> ดูน้องจิ๋วเลยนะครับ อันนี้น้อง 1.7 เลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ 0.7 อย่างเงี้ย 0.7 0.8 นะครับ ไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่า มันเล็กมากนะครับผม เล็กกว่า1นะครับ แบบชัดเจน นะครับผมมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน อันนี้ของฮุนไตเนี่ย ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นไฟฉายอย่างเงี้ย เปิดไงวะ กดค้างป่ะ นี่เปิดค้างนะครับ แล้วเวลายิงเนี่ย มันจะมี มีตัวอย่างไหม เนี่ย มันจะมีแสงนะครับ มันจะเป็นแสงเหมือนเป็นแสงยิงอะนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วก็มันจะมีจริง ๆ มันจะมีควันด้วยแต่มันต้องใส่น้ำนะครับ มันจะมีใส่น้ำตรงนี้นะครับ สามารถใส่น้ำได้นะครับ ใส่น้ำตอนนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ดูนะครับผมอ่ะไปกรอกน้ำมาเล็กน้อยนะครับ จริง ๆ มันใส่ไม่เยอะหรอก นะครับ จริงๆมันใช้ไม่เยอะนะครับอาจจะใช้ประมาณนี้เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับกรอกเข้าไปชื่อ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ อันนี้พอใส่น้ำแล้วนะครับ มันจะมีควันออกมาแต่อันนี้มันก็ควันนิดเดียวแหละนะของเล่นนะครับเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมีควันอยู่ นะครับเนี่ยพอมีอยู่ นะครับ เวลายิงมันก็จะเป็นจังหวะประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะมีควันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เสียบเข้าไปที่ข้างหน้าได้เลยนะครับ มันก็จะแน่นหน่อยนะ โอ้โหแน่นว่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะได้เวกเตอร์ตัวเต็มแบบนี้นะครับผม สวยงามมากทีเดียวนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะมีกากบาทอยู่ก็คือ safe นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น auto นะครับ ตัวนี้จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีโหมดยิงสปริงนะ ก็คือจะเป็นเปิดกับปิด auto อย่างเดียวนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีblowback ตรงนี้นิดนึงนะ ครับรางติดอุปกรณ์นะครับ ซ้ายบนล่างล่างนี่ไม่แน่ใจมันไม่ยื่นขนาดนั้นไม่รู้จะใช้อะไรได้บ้างนะครับ สมมติว่าลองอันนี้นะครับ ไม่รู้ใช้ได้เปล่า แต่มันติดกับไอ้ตัวนี้แล้วอะ <laughs> เอ้ยแต่พอได้อยู่ทุกคน คิดว่าได้นะครับ แต่ว่าต้องใส่ก่อนปากกระบอกไอเนี่ย ไม่งั้นมันขวางกันนะครับผม นะครับ แต่ข้างๆเนี่ยใส่ได้ปกตินะเนี่ยข้างๆเนี่ยใส่เข้าไปชึบอย่างเงี้ยสวยเลยนะครับนี่ นะครับใครมีไฟฉายใครมีเลเซอร์อะไรก็ลองประดับประดับดูนะครับ สวยงามนะครับผมอ่ะได้เวลา test ยิงกันดูหน่อยนะครับ กระสุนเนี่ยใช้เหมือนกันเลยนะครับไอ้ magazine ของ ARP9 กับตัวเนี้ยนะครับ เป็นลายเดียวกันนะ ใช้ได้กันได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปั่นนะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะ มันก็จะมีลูกขึ้นมานะครับ ขึ้นมายังขึ้นมาแล้วนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นมันจ่อปากแล้วก็พอแล้วก็ได้เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ยิงทิ้งสักหน่อย นะครับ อ่ะออกแล้วนะครับ จะมีควันออกมาด้วย คือไม่รู้เห็นเปล่าอ่ะ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะเท่นะเท่ปะ นะ <laughs> นะครับแล้วมันก็จะมีแฟลชด้วย เดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดู มันก็จะมีแบบไฟฉายกระพริบแวบๆด้วย เนี่ย นะครับผม เนี่ยมันก็จะเท่ๆหน่อย นะครับ มันก็จะเท่ๆแบบว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม สวยนะสวย <laughs> คือของจริงอะเห็นหน้างานอะสวยมากนะครับ แต่ว่าถ่ายในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดขนาดนั้นนะ เนี่ย นะครับผมเฮ้ยอันนี้ก็ยิง auto ไปเรื่อยๆก็ feed โอเคนะ feed ดีกว่ายิงมือเยอะ แต่ว่า ลูกกระจายเต็มห้องอีกแล้ว <laughs> พอยิงเป้าเหล็กแล้วมันลูกมันแตกแล้วมันก็กระจายไงผมยิงใส่ผ้าม่านดีกว่านะ นะครับ สวยงามนะ ฮันแน่มีควันด้วยนะครับ <laughs> สวยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาวัดความแรงกันดูว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เปิดก่อนชึบ นะครับผมลองดูอันนี้มันออกข้างบนหรือข้างล่างอ่ะออกข้างบนโอเค ลองดูชึบ อ๋อผมขออนุญาตถอดเลยเพราะว่า พอมีควันออกมามันกวนนะครับมันกวนในเครื่องอ่านนะครับอ่านไม่รู้เรื่องอ่านเพี้ยนมากนะครับ ลองอ่ะอันนี้ดูโอเคนะครับ134 142นะครับ132 136นะครับ อ่ะไม่ปั่นแล้วหมดแล้ว หมดแล้วทุกคนยิงหมดว่ะยิงเล่นจนหมดนะครับ หมดจริง <laughs> ผมไม่น่าเชื่อ ว่าผมยิงเยอะหรือมันจุน้อยขนาดนั้น เอาไปอีกสักหน่อย หมดจริงว่ะ สุดยอด นะครับไม่เคยยิงหมดในคลิปอัดมาก่อนเลยในคลิปในเนี้ย อ่ะ130เหมือนเดิมนะครับโอ้ลื่นนะครับ เมื่อกี้มี140ด้วย นะครับ140นะครับเดี๋ยววัดความรัวนิดนึงนะครับอันนี้ยิงออโต้ได้ก็รัวนิดนึงนะครับ ผมมี150ด้วยเมื่อกี้แวบๆนะครับ10นัดต่อวินะครับถือว่าไม่แย่นะครับ ไม่แย่นี่คือถือว่าดีเลยนะครับในเกรดของปืน ปั่นเฟืองอ่ะนะครับสวยเลยสวยเลยนะครับอันนี้ใส่ทางไหนอ่ะทางนี้ชุบชุบนี่โอ้โหสวย คือสวยอะแต่มันเป็นเกรดของเด็กไงมันไม่1 ต่อ 1นะครับมันสวยเลยพันท้ายพับได้นะพันท้ายไนลอนโอ้โห อยากถอดออกมา <laughs> นะผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ เวกเตอร์นะครับผมราคาดีมากนะครับใครสนใจทักเข้ามานะครับ toygungallery นะครับเป็นไลน์นะครับผมไลน์ toygungallery นะครับมีตัว at ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม ตัวนี้ราคาดีมากนะครับอย่างที่บอกว่าฮุนไตดีมากอยู่แล้วนะครับ1เทามีทอนนะครับเหมือนเดิมนะครับสวยงามจริงว่ะทุกคนนะครับผมเหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับ1เลยเด็กนะครับผมกลุ่มเป้าหมายนะครับเด็กก็คืออาจจะแบบต่ำกว่า15นะครับที่แบบว่าอยากเล่นของเล่นที่เป็นปืนยิงที่มันยิงออกจริงๆอ่ะไม่ใช่ปืนที่มันมีไฟวิววิววิว <laughs> อันนั้นก็เด็กเกินนะครับยิงไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ปืนอัดลมปืนบีหรือปืนเจลผู้ใหญ่อาจจะเกินเอื้อมไปนะครับก็ตัวเนี้ยเหมาะมากนะครับผมเหมาะกับใครอีกนะครับเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่จุดประสงค์คือเอาไปไล่สัตว์รบกวนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยิงประมาณ150เนาะก็ถือว่า ยิงได้ไกลอยู่นะครับ10 15 เมตรได้อยู่นะครับแล้วก็ความแรงอ่ะกำลังดีไม่แรงจนขนาดสัตว์ตัวแตกนะครับยิงนกระเบิดอันนั้นขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการไล่รบกวนที่ดีนะครับคือยิงให้สัตว์เขาเจ็บๆอ่ะแล้วเขาก็จะหนีเขาก็จะจำว่าไอเนี้ยมันเจ็บมันก็เขาจะไม่มากวนเราอีกนะครับประมาณนี้นะครับเวกเตอร์นะครับของฮุนไตนะครับกดถูกใจถ้าถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วเปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไปแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับคอมเมนต์คุยกันนะครับอยากได้ รีวิวตัวไหนนะครับเผื่อหาได้นะครับถ้าหาได้จะหาให้ ถ้าหาไม่ได้ <laughs> ก็บอกตรงๆว่ายังไม่มีแล้วกันนะครับถ้าโอกาสหน้ามีก็เดี๋ยวมานะครับก็ลองถามกันดูลองคุยกันดูได้นะครับผมแล้วก็ add ไลน์มาคุยกันนะครับจริงๆอยากให้ add ไลน์มาคุยกันดีกว่านะครับในไลน์นะจะได้โปรโมชั่นนะครับพิเศษก่อนใครได้ข่าวคราวอัปเดตอะไรก่อนนะเวลาของมาเติม จะประกาศในไลน์ก่อนนะเพราะ YouTube มันประกาศยากใช่ไหมมันประกาศไม่ได้นะครับในไลน์มันประกาศได้ก็จะประกาศในไลน์นะครับแจ้งข่าวสารในไลน์มีสิทธิพิเศษโปรโมชั่นแปลกๆนะครับที่มีแค่ในไลน์เท่านั้นนะครับผมใน YouTube มันไม่ทันอยู่แล้วนะครับมันเป็นคลิปอัดล่วงหน้านะมันก็จะไม่ทันในไลน์อยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ add ไลน์มาคุยกันไว้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับว่าเราจะอยู่คลิปอะไรกันต่อสำหรับวันนี้นะผมและ Kriss Vector ของคุณไดต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย